สวัสดีค่ะพี่น้อง สาวกบผ้าลุยแหลกพาพี่น้องมาหากลมันแซงอีกแล้วจ้า เมื่อนี้มาไกลก็เก่าอีก มาบ้านพี่น้องทั้งพี่บุตรรักได้จ้าเด้อ จับปะ
ซับ ซับอีกแล้ว
บ่ซับหรอก
บ่สับดอก
นี่หัวแหลกแหกมันพี่น้อง นี่นะเดี๋ยว
แต่
นั่นแหละ
เนี่ย
นี่ค่ะพี่น้อง
สับมันที
จักงามใดเขาสิได้เมียกิน
อืม ห้าวเขาสิไปเมี่ยงอุดรก่อนห้าวเขาไปเมี่ยงก่อน พี่
เขาหนึ่งเมื่อเช้านี้บ่มีสับ
เอามาเจ้ากูว่ามาค่ะกูว่าหนึ่งค่ะกูหนึ่งในน้อยหนึ่ง
โอ้ยมันก็สิเป็นฮีโร่ทำไม
เพราะว่า เขากินข้าวเจ้าซึ่ง สิได้ไปซื้อข้าวเจ้า
มื้อนี้สาวกบสิเป็นฮีโร่แล้วเด้อจ้า สาวนนท์ก็ใจใจบ่มา ฮ่าฮ่าฮ่า นี่จ้า เมียนำคือเฮาล่ะ อ่าเห็นบ่มันลง ข้างกันสองหัว โอ้ยสาวกบลืมเอาแนวขวมนั่นบ่พี่น้อง ได้แล้วจ้า โอ้ขี้เก่งแท้เหมือน เมื่อนี้ขี้เก่งแท้สาวกบ พูดแล้ว เออ เจอพี่น้อง สามหัว แต่หัวมันใหญ่ปานใด หัวที่สอง สามหัวจ้า
มาพี่ เอออยู่หนทางนี่ล่ะบังเก้าเนี่ย
อ้า
ฮะ
ซับ
หนทาง
ซับแล้วครับซับแล้วครับมุนอับยับ
มามายางมาเมื่อ
มุนอับยับ หัวใหญ่ๆเขียว มันหันอยู่
ไม่ค่ะ
น้ำมัน เฮ้ยพี่บุญรักพี่บุญ
อำเภอพิบูลรักษ์คุณ
ไกลแค่
ว้า เอ้า
เก็บอันเก็บเก็บใส่กระต่ายให้แม่กบเร็วๆ
ว้า
มันหายมันหายใจอ้วนไปแล้ว
เอายังอันนึงนี้นะแม่ หน้าไม่แม่กินนะ ไม่ใช่หรอ
มันเฮ็ดเหียเราบ่กล้อง
จ้ะเอ้า ข้าวต้มยายเพ่งเอาให้มาเสานี่ ยายไม่แม่กินน้ำหนึ่ง นี่แน่ได้แล้ว นี่แน่
กล่องมันคือว่าสัตว์
บ่รู้ว่ามันมีมีหนักหยัง หัวใหม่หัวหัวเก่านี่ แกนหลายลงหัวใหญ่บ่ได้ พี่น้อง เอาให้เบิ่ง
เบ็ดกระซิด อุ้ยอย่าเหยียบเบ็ดซิดยาววันมันสิหักอุ้ย
นี่เด้นี่เด้แม่ไอ้เล่าเบิ่งดอก
นั่นโอ้ยมันหลายโพดหลายเหลียบ่ได้หนีไปใส่อยู่หมองเก่า อยู่หมองเก่านั่น
ขี้โม ขี้โมเลื่อนใจอ้วนไปพี่บ่น
เสาร์อาทิตย์หน้าจังมากเข้าบ่ว่างจนฮอดพุ่นละมื้อนี่
ห่วย
มื้ออื่นเฮาก็สิไปจอเลียดมื้อฮื้อเฮาก็สิไปปัดซุ่ม มื้อวันพุธ มื้อวันพุธอีกินก็สิพาไอ้อีกบ
ได้อีกแล้วยายใจ
อีกบก็สิพาอีกินไปจอเลียด
ยายใจ
ไปจอเลียดมากจังมากก็ได้วันพุธ
หันหัน
พุ่นเห็นบ่ เห็นบ่พุ่นเห็นอีกบบ่พุ่น เอออีเขียวอยู่พุ่น ข่อยมากกับอีกบกับบักกล้องชวนข่อยโทรหา
นักรถผู้ข่อยเชื่อ
อืมมาติดเบิกละ
เอากูอยากมาแม่บ่สิได้ดิกบ
อันนี้ไม่ยังเหลือข้าวต้ม ชอบห้อนๆเลย
คือมาตั้งงานถูก
พี่น้อง สวยงามอลังการ
อันสมแนมเนี่ยคือ
ภูมิใจมากภูมิใจเสนอ
ต้มไม่ยังกินไม่เลย
หาลังมองนี่มันสิลงไป
อืม
น้อยๆมันก็ลงดิหาลังอันนี้
แม่น จังซี่เป็นแม่
มองมันสิลง
โอ้กระเจ้าซับจะโดนแล้วแต่
เขาสับอันนี้เขามากลนกล่อง
อืม หัวโคโลกมาบัด
มีดฟันออกแล้วมันก็คืนลงคลอง มันก็ลงไปอวยคนอยู่ โอ้
ไม่เพิ่นมานี่อยู่นี่
จ้า
เพิ่นมา หดตามดอกไม้อยู่
เออพระอะไรเพิ่นมาหดน่ะ
<laughs>
พระรีบปลูกไป
ตอนนั้นเอาไปเทใส่ จังซี่
มันเป็นอย่างมันขึ้นเน่าเลย
เฮ็ดอันนั้นขึ้นมาคือ
บ่ต้องเฟซ
ของซั่น
ของไผของยายอ้วนบ่
อืมกำลังติดตามนั่นให้นั่นให้กันให้กันเป็นเป็นหมู่กัน
เป็นเพื่อนกัน
อืม
เรียกมารถนี่รถไปเหยียบ
อย่าไปเหยียบรถเขานะ
ไปพุ่นนั่นเอาไปมองหัวกล้อง เออ คนมาไงเนาะ โอ้เขานกปังก็ไม่ฟังเหรอกูเลือกไปมึงกิน
ขนมปังซีเบ็ดกินเงี้ยปลานะก็
บ่ล่ะบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
<laughs>
ใบอี
เอาเขาอยู่เกาหลีสันบ่
มันอยู่เกาหลีเด้นะมันเฮ็ดงานโรงงานที่เก่ง
โอ้ นึกว่าแม่นอัน บ่ความหมายก็นึกว่าอันอยู่กรุงเทพไหมเพราะกูบ่เห็นมาจากเที่ย
อีเก่ง
อืม
โอ้อยู่เกาหลียอดกันน่ะ
หัวนี่สวยงามมาก จะเฮ็ดอีหยังขูใส่หัวคน
เอากูจะฟันมันกันกูจะฟันมันกูสิคนเนาะอินตาย
แห้งบ่ได้ขอมหัว
เพราะว่าลูกอีบีกับผูกคอตาย บีว่าเป็นอย่างที่มีแต่คนแนวนี้ผูกคอตาย
มันมาลงแบบไรๆอยู่นี่ปะ
ลงหัวกันบอกลง
อืม นี่ของมอมอพี่
แม่เพียกูด่ามันไหนบุกยานผูกคอตายดีกบอีบี นายอันนี้โปกมัน
พี่น้อง มันก็อยู่เทิง ดินมันบ่ได้อยู่ในดิน นี่เห็นหัวนั่นไหม
แต่กูที่บอกมึงว่าทางมันขึ้นไปโล ทางอันนั้นเอง
ดีใจครับดีใจจัง
อย่างคือสิมีกล้วยพุ่นเรากล้วยมาเลี้ยงบ่ก้อง
ตัวรวยตัวรวยตัวรวย
อ่าเบิ่งหมาดู
ยังลูกอยู่
หมาวัดหมาวัด
โอ้ยเจ็บดากแท้
บ่บ่เชิญบ่แม่นหมาที่
ดูสิมันมาเอ้ย
เฮากายมาบ่นอน
เดือดมาก่อน
ต้องสิมาเลี้ยงน้ำนี่แหล้วหั่นน่ะมอง
มันช่วยช่วยเงา อาบกัน
อันกล้วยตีนไปกล้วยตีนห่มหั่น
โอ้ยเตือนโฮมมันมาแลนเด้อเด้อ
ตื่นคมแล้วอุ้ย
<laughs>
ต้องไปเอาอันนั้นมามาแม่เนี่ยมาต้มมา
กล้วยตีนห่มมื้อนี้กบเป็นงาน มื้อนี้กบเป็นงาน
สาวกบหมานเด้อพี่น้องเมื่อนี้
มืออื่นก็สิอยากมาอีกก็ผัวเรียกล่ะ
มันแซงโคตรหมานเลยดูสิครับ
อ้าวมืออื่นกล้องก็เรียนออนไลน์สิมาได้ยังไงนี่เดี๋ยวมาเรียน
ตายแล้วมึง
โอ้ยบ่ให้มันมานำดอกบกองจากไรมัน
โว้ยแม่กบบ่อยมานำ
แย่ใจก็สิบ่ได้ไปคือกันบ่
ได้ใจจะไปตรวจเบาหวานได้ไปตรวจอีโน่นไปเวิร์ดยังว่าบ่ได้มา
บ่ได้มาดอกคันได้ประเทศอันนี้นั้นบ่ได้มาดอกกบ
อ้าว เบาหวานก็สิตรวจเบิดมื้อซะบ่
ตรวจฮอดเที่ยงคุณแม่อีโน่นมันเป็นที่จีมันก็จะได้ไปเยี่ยมคนป่วยติดเตียงบัดนี้
<laughs> ที่กี่หาน้องเอ้ย ก็มาคำแล้วเนาะเฮาก็ได้
นั่นล่ะพ่อไอ้บิวว่ากับบ่เจ้ากับบ่บอกแล้วมื้อหน้าจังมา
<laughs> มันก็นอนคูรูท้ายดีตัน
มื้อหน้าจังมามาแต่เช้า
อยากเมียบ้านพะนะบักนั้น พี่น้องเอ้ยน้องกองอยากเมียบ้านละ
คือบ่เมียนำพี่บิวให้พี่บิวไปส่งบ้านเชียงพัง
จักตัวบ่ไปพร้อมพี่บิวพี่บิวสิไปงานทุ่งอยู่
โว้ยจะไม่ดีว่าได้อยู่เดี๋ยวนี้
นะอิน ติดกูนั่นเงินเขาถึงพะนะ
เขาให้แต่อสมอเนาะ
บ่ บ่บ่บ่
ว้ายขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจ
กูก็บ่อยากได้เลยเนาะ
ตะขาบหน่อย บ่ตายดอกแต่เขาอีนนยังบ่ตาย
โอนบ่ตายดอก
ว่าสีเศร้าทายผัดเห็นหัว พี่น้องมันมันหัวนี่
พี่หอย
จุกุจุกุ เห็นป่ะจ้า
กูสิฟันนี่กูสิฟันนี่
มาฟันเถอะแม่ ยับมาพี่ก็ได้ตัว
กูสิฟันมันสอดกันกับมึง
ก็มึงยาวโฮมกูลงกันจะมึงยาวโฮมกูลงรถได้เอาไว้ทั้งรถ
หวด
โอ้ย
บ่ให้มานำแม่
เอามือนาแม่
เขาบ่ให้มานำ
จะเถียงมาให้บ่
ยังสิเถียงมามันเขาอยู่เนาะ
มือนาไหม
บ่ให้มานำแม่นอกก
ก็บอกกล้อง
อยู่บ้านรถกับกองจ้ะ
รถกล่องมันบ่ได้มา
บ่ให้มานำดอกเดี๋ยวก็ว่าหิวเขาเดี๋ยวก็หิว
เดี๋ยวก็หิวข้าวเดี๋ยวก็หิวน้ำบ่ เนี่ย
หัว
กล้องหัวนี่ไงหลายกล้อง อยากมาเบิ่งน้ำแม่ว่าโอ้ทางตาดึงไป
กลุ่มนึงเขาก็เรียกเลยตัวซื้อแล้วกินน้ำทาง
โอ้ย
หนุ่ม
ตาสับ
เสียงพนักแกะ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 
นี่แหละก้นเป็นตาสับโอ้
เดี๋ยวมัน
ย
พี่น้องสามหัวเรียงกันเลยแก
ก้นออกฟันออกดีๆด้วยเนี่ยเนี่ยฟันออกดีๆด้วย
บ่ฟันบ่เฟื่อนดอกเบิดแห้งแล้ว
โอ้ยอีนี่กูว่าแปลกใจที่มันฟันที่มันสับ
เนาะ อันยังก็ เห็นเขากลอยู่ในอันอันเขาบ่สับคือกูดอก
เขาว่าสับคือกูดอกอี
อืม
ก็ฉันกูสิบอกมึงว่าให้มึงก้นไปบ่
เห็นเขาเจ้ากลเขาเจ้าคือว่าสับคือสาวกบล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละแล้วบางคนคิด
สาวกบมาอีกแล้วจ้า
แล้วบางเฮ็ดอันหูโซวออยู่
สวยงามมากเลยจ้าพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวบางหูน่ะก้นมันเพิ่นเนี่ย เรื่องนี้
เอาแต่ลมโตคนกับพ่อละ นี่จ้าพี่น้องจ๋า
กันนี่ก็ก้นออกสีกว้างๆตัวอันจังค่อยบ่สับก้นมัน
นี่จ้าพี่น้องจ๋า
เกือบกัดกิน
ทางให้แม่จ่าใหญ่
อย่างเลย
หัวนี่ใหญ่หลายพี่น้อง เอามาเบิ่งใกล้ๆชึบ
กล้องว่าเบิ่งมันใหญ่ไม่กบดูกล้อง
ทั้งใหญ่ทั้งยาว อยู่ไสบุเห็นบ่บุ
โอ้เห็นบ่บูพนับบัง
นี่มันบังเนี่ย เธอก็มาเบิ่งแดคุณเขียว
มันก็ก้นออกกว้างๆก็หันแม่กบจักน้อยก็สับ
ปาน ปานมันสำปะหลังบุตุน
เอาอีหลีสามหัวโลก็มีสองหัวโลก็มีเด้อกันมันถือกันนั่น
ฮะ
ปานมันสำปะหลัง
สองหัวโล
อืม <laughs> สองหัวโล
ก็เว้ามากไปเนาะ
หือ ก้นหนีเกียน หัวทอแขนก็ได้ดิตัว
บ่เคยได้จักเที่ยแต่แต่หัวทอลูกแก้ว <laughs> หัวนี้ใหญ่มากเลยจ้า
รถปูเลยหน่อย
เนี่ยรถตู้จะจับสองแม่ตู้กับหลานไปเด้อ
ไปรถไม่ตู้กับร้านค่ะน่ะ เออมันก็กลนตัวออกกว้างๆก้นออกกว้างๆ
ถือหินไหม
โอ้เออก็ก้นหินหัวนั่นเอง
พูดนะมีแต่หิน
ค่อยเจ้ามาวัดก่อน เพิ่นมาวัด
มากระสร้างเพิ่นเถอะ เฮาก็มาขุดมัน
เพิ่นก็มาจั่งซี้ล่ะข้าเจ้าก็มีจั่งซี้
เพิ่นก็มาคำแท้
โอ้ เพิ่นมานี่ ธรรมดาของเพิ่น ให้งัดงัดให้มันหักจักหน่อยว่ากูเดียวเบิ่งแล้วงัดไปงัดมาหักดิบัด
อีหลีมันฆ่าก้อนหินก่อน
มันก็ต้องก้นให้มันออกก้อนหิน
นี่ดี ดับไปกันจริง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 
อ้างมากล้องแนวอ้างมากล้องแน่ มาเบิ่งของอีกบ
พี่น้องจ๋า สาวกบหัวก็เคยพอของใหญ่จ้า ของใหญ่ค่ะของใหญ่
เยอะหน่อยก็ได้
กองกองมาเบิ่งของใหญ่นะแม่ กอง พี่ย่างมาซื้อปอมสิ
พี่พี่ย่างมาพี่
ตูนพูนจูนพูนจูนพูนเห็นบ่พี่น้องเห็นหัวมันบ่ โทษแสแม่คือมั่วเถอะกอง ต้องมีอีหยัง
หาอีตู หาอีตู
เนียน
ได้ได้
นี่
มายกตู
ชิบ
หาอีตูมาให้กิน
ชิบชิบชิบ
อย่าไปเกียกงาพูด
ว่า
โอ้ยมันใหญ่สับนี่
กล้องไปบ้านไทยวางสิ ให้เล่าให้
เอาไปใส่ตาเฮา เบื่อเบื่อเบื่อทำจากอ่างเลย แม่ก็เก่งกว่านี้ตัวนะก็
เนี่ยเป็นหยังคือมีน้ำคอ
เย่เย่เย่ก็
เชี่ยมันเป็นแต่เชี่ยยังไงเถอะ
พี่น้องนี่จ้าผลงาน สาวกบกับสาวเขียว โอ้มีมื้อนี้ละสาวกบได้หลายๆพู้นแหละดีใจค่ะดีใจ สาวกบก็สิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วเด้อจ้ามาไกลเด้อจ้า อำเภอพิบูลรักษ์มาบ้านพี่น้องมายามพี่น้องอีดีหรอบัดนี้ บัดนี้สาวกบกะสิเมื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเลยเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามารับชม ที่เขามาติดตามสาวกบได้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า